สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วมื้อนี้พามาเอาปลาอีกแล้วจ้ะมีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้พุ่นทีมงานเขากำลังลากกำกำลังอันอันเดียวปลาเทจ้ะมื้อนี้เอาเอ็มร้อยห้าสิบบ้านเฮามาแจกเขาพร้อมเด้พุ่นน่ะเนี่ยทีมงานหลวงแหมเอามาแจกทีมงานหลวงจ้ะเพราะว่าเพิ่นลากให้กันเลยแบบว่าเอามาให้เป็นกำลังใจเป็นน้ำใจ เอาถอยรถเหยียบข่อยซะเด้อล่ะ <laughs> อย่าไปแจกก่อนเอาไปแจกก่อนโอ้ยสวัสดีจ้าพุ่นน่ะมากันเต็มแล้วพกพัวน้อยมาอันตักปลาจ้ะไปเบิ่งขั้นตอนกันเด้อจ้ะมาตามมาเลยจ้ะปลาขึ้นมาแล้วจ้านี่เต็มถุงเลยเนี่ยถุงละเป็นร้อยร้อยกิโลนี่ มาเด้อใครจะมาเอาปลาจ้ะ
ไปแล้วมันเสีย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันที่หนึ่งถุงที่หนึ่งมีจากถุงนะมื้อนี่
เข้าเข้ากันเน้นตัวใหญ่เท่านั้นล่ะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบป้าสิบถุงถุงละเป็นร้อยกิโลกระสอบแรกมาแล้วจากกระสอบแรกพุ่นน่ะปลาตัวใหญ่ๆเต้นน้องๆว่าข่อยจองตัวใหญ่ๆนี่เพียงพุ่นน่ะ โอ้ เต้นอยู่พุ่นน่ะ มาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าทุกคน มาแล้วกระสอบแรกของวันนี้เทออกมาลุ้นเลยว่าจะตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
อันนี้เอาไหมเอามาพี่พี่เลยอันนี้เอามาใส่เอง ใส่ลูก ใส่แบบพี่แล้วจะยกใส่หาง
โอ้ยกระสอบที่หนึ่งเตรียมตัว อู้ตัวใหญ่ตัวใหญ่วันนี้
ไม่เอาใส่นี่ไง
อู้ใหญ่มากวันนี้
พี่จะเอาปลาแบบ
เอาเลยใครจะเอาตัวใหญ่ๆเอาเลยจ้ะพูน่ะพูน่ะตัวใหญ่ๆผู้ไหนตัวนึงไปเอาแม่
เอาปลาส้ม
วันนี้ขอตัวใหญ่ๆนะคะวันนี้โอ้โห
โอ้ยพี่บอกถุงมือละ
ลืบลับลืบลับลืบลับแล้ววันนี้
พี่ไม่เอาถุงเอาเอาถุงมือเอาไปเอาไปเอาคอยบอกเอาถุงมือ
สุดยอดสุดยอดปลาตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่เนาะพี่เนาะ
อืม
ไปมักปลาแบบนี้
เออเออเจ้าตัวซ้ำนั่น จ้ะเฮ็ดปลาสมแซ่บด้วยนั่น
แม่นะบอ
จ้านี่ปลาแจกฟรีๆมาแล้วจ้ามันขี่ใส่ทะเลเฮ็ดให้ทะเลอันเอ่อสกปรกแล้วก็แพร่พันธุ์หลายจ้ะ
ตัวใหญ่
เออเขาก็เลยลากทิ้งนะแต่ตัวใหญ่ๆพุ่นน่ะ
สองสองโลสามโล
ตัวเนื้อสองโลสามโลอ่ะสุดยอดอ่ะ
โกวลาด้วยนี่จ้ะ แม่นผมมาไก่เนาะ
เอานี่แม่นคือกันตินี่โอ้นี่พี่กับบ่ฮู้ว่ามากับน้องรัก
เป็นเอฟ
ยังไม่ทันทาเข็มนะอาร์ต
ซี
อ๋อติเอามาแล้วถุงที่สองตัวเคยเห็นบ่แบบนี้
เป็นเอฟ ท่านเจ้าเอาเบิร์ดบนเลือกเจ้าคือบอกตาหังตากวดโลดแต่สิยกมืออย่างเนี่ย
พัวพัวพี่อยู่พุ่นน้องไปเอาพัวจักเป็นพี่เป็นน้องนั่นทั่วพัวนั่นน่ะ
ยุ้ยนี่ยุ้ย
เออเออยุ้ยนะน้องยุ้ยเอาเอาไปเอาไป
อุ้ยปลาไอ้นี่พี่เมย์
นั่นแหละเอาเอาเอาเลือกเอาน้องมาแล้ว มาแล้วอู
เออไป้ใช่ไปใช่เอาไปเด้อมานี่
อู้เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆอู้ยนู่นน่ะน้องน้องน้องเอ้ย
ตัวใหญ่
อู้ยเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งแซ่บๆอืมอู้
ตัวเล็กแล้วค่อยว่ากัน
เอาตัวใหญ่ๆจ้ะ
ยอ่ะอ่ะอ่ะ กระสอบที่สองแล้ว มีอีกแปดกระสอบจ้ะแล้วมาแล้ว อันนี้ก็คือ กระสอบที่สามจ้ะ เตรียมตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่ตัวน้อยรวมกันหมด
จ้ะตัวอันบวตัวใหญ่ๆหนูเสี่ยวไปอันอยู่
ไปหนึ่ง
เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งแซ่บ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 จ้ะมาแล้วพุ่นน่ะ
แล้วมีอาเวนเนาะ
จะเบิ่งดูน่ะ อาเวนวันนี้ไม่มีเลยอ่ะ
Myöhemmin tulee lisää isoja.
โยเมียฮาลวนอีโซ
นี่ตัวใหญ่
โอ้มาแล้วตัวใหญ่อู้ ยกโซพี่กล้องพี่จากตูดู อันลักกี้เห็นบ่ยกโซกล้องพี่ดู
บัวโอ้นี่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 อ่ะ
อู้
เบิงเบิง
ที่สุดของที่สุดอะ
เฮ้ยปลาอะไรอะพี่เมย์
เหมือนปลาอาเวนอาเวนแซบแซบแซบเอา
อาอาอาเวนอาเวน
ใช่ไหม
ลาขนาดหรือเปล่า
แมน ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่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 นะ
กูหักกูหัก
กูฮะ
ผู้หาบอก
เขาจะปล่อยเออใช่อันนี้ปลาปลานั้นเขาอืม
อ๋อ เออดีมากเอาต้านอะไรอะไร
ปลาปลาคอนตีนกันน้อง
ปลาอนุรักษ์เขา
เออปลาอนุรักษ์เขา <laughs> บ่ได้น้ำเขาดอกคอยพูดพูดเราโยนตัวใหญ่ให้แล้ว
เล้า
โอ้ นี่นะฮาลวนมืสเอ้ย โอ้ยแนวตา โอ้โหใหญ่มากเอ้ยสะใจ <laughs> มาอีกแล้วจ้ะมาอีกแล้วพูดนะ ตัวใหญ่เตรียมตัว นี่มีรถเคนยกยางดีจ้ะ
ปลา
มาอีกแล้ว อันนี้คืออันที่สี่แล้วอู้ ย อุ้ยเอาเอาเอาเร็ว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 ตัวนี้ไง
อุ้ยทำไมอันนี้มีแต่ปลาขาวใหญ่เลยอะ
มีปลาขาวใหญ่
Asia ihan hyvän koko särkeäkin on osa.
อู้
มีแต่ซากิเลยอะ
ตัวกะขี่รถมาเร็วเนาะ อู้
วาย
เร่งเครื่องยังคักติ
เร่งตรงไหนไม่มีกล้องก่อนเลยแบบเต็มที่อะ
ถ้ากินอย่างไปอย่างด้วยเอามือมั่วแล้วเนี่ย
บอก
Hei, kuha pois.
ถ้าเอามั่ว
เนี่ยนั่นนั่นนั่นน่ะกูหากูหาโป้ยนั่น
เลย
ไหนอะ
น่ะนั่นน่ะเออนั่นแหละนั่น
Taitaa olla kuollut se.
นั่นน่ะตัวนั้นตัวนั้นเออ
นี่นะโอ้นี่ตำหนักตำหนักโค
Se.
โอ้งกลัวเลยพี่
Taitaa olla hengetön.
มันตายแล้วตัวน่ะ
ตายแล้วบอก
Taitaa olla hengetön.
เออ
เจอทับ เจอทับมานาน
อืมเขาปล่อย อืมอุ้ยเอา
โอ้
มาขอพี่ขอตัวนึง
เอามาที่จับ
<laughs> เอาน้องก็ให้น้องก็ให้ตัวนึงเอาจับบักใส่กล้องให้พี่เนี่ยว้ายหัวขาด <laughs> เออเอาก็เกาละตัดออก
แม่นบ่
ใหญ่ไม่ใหญ่
<laughs> พอแล้ว
เจ๊เจ๊ไปเอาถังจะรถอีกบอ
นานเอาโลดให้ตัวเอาโลด <laughs>
โยนมาเลยค่ะขี้ โซ
อ้า
On siellä ihan hyvän näköisiä lahnoja osa.
ยไม่ นะอึกซิน อ้ายขออีกเนี่ย
พี่เมียวะ
<laughs> นั่นน่ะคนละตัวเขาอ่ะเออเอา
กูเฮียงดินเป็ดเป็ดเป็ด
โอ้ยคอยได้ตัวใหญ่แล้วเด้อค่ะพี่น้องเสียไปหนึ่งซูมูกินอู้อู้
Aarteita tulee.
อืม
หมอมล็อก
สามตัวตัวใหญ่ๆเป็นไดเป็นได
เนี่ยอยากได้แต่อย่างนี้น่ะเนาะ
เลือกเอาติล่ะ
บอ
หนูบนคิวก่อนเก็บไป
โอ้ <laughs> แค่นออกแล้วจับใส่พี่ไปเลย
Siellähän on työporukka ihan tasasuhteessa
ป่าไม่รักดี
ป่าบนรักเดียวโอ
näköjään. Ja sitten kun olette vetänyt, niin laitatte pari kalaa sinne ja laskette.
้ หลายคัก หลายแน่
Sadan metrin matka, niin neljän metrin perhos oli palo.
มา ด้วยจะเอาปลาเอา ปลาเอาปลา
Joo.
คนฟินเขาไม่กินได้ฝรั่งเนี่ยเพราะว่ามันมีก้างเยอะจ้ะ
Ajettiin kaksisataa moottoriveneellä yli, niin se painui pohjaa kahteen metriin se
แต่บ้านเราไป ทอดกรอบนี้โอ้
เอาแบบมีกลางมัน
koko sama matka.
โหกินได้หมด
หลาย
Eikä auttanut vaikka luotaimella paukuttaa.
เลย โอ้
Sonari on hyvä, se lyö
Monta kiloa yksi säkki paino?
Sataseitsemänkymmentä.
อู้ร้อยเจ็ดสิบกิโลอู้ต้องใส่รถเข็นยกอะจ้ะ ต้องใส่รถเข็นยกแบบนี้เลย สุดยอด โอ้โห
Riittääkö etupäähän tänne kun vetää?
บ่ต้องไปนั่งคิดบาทเนี่ย
มันหลายบอก ถ้าไปทอดกรอบๆมาได้เลย
มันอยู่กลางนุ่นเหมือนแต่ประตูน่ะ
อันนี้จะเส้นอย่าง
เรือลาก
เดี๋ยวว่าเป็นยัง
โอ้โห นี่ตัวใหญ่ๆกิโลสองกิโลพวกนี้ในตัวหนึ่งนี่นี่เอาไปหนึ่งแซ่บๆจ้ะ มันมีก้างหลายฝรั่งบ่กล้ากิน
Ei ole Epi ollut hakemassa.
อือหื
พลังงานกลาง
อ โอ้โห โอ
Koko kärryn kato samalla.
้ อีกสี่ถุงจ้ะ ถุงละร้อยเจ็ดสิบกิโลวะสั่น นี่อีกสี่ถุงสุดท้าย ทางนี้ก็ยังเต็มอยู่คือเก่า เอาจังใดก็บ่เบิดจ้ะมันหลายแฮงเนาะ
แบบนี้พี่เอาไหม
ทีมงานโกวลาได้จ้ะนี่ โอ้ยเพิ่นมาไกลเพิ่นมาเอาหลายๆเลยเทียเดียว
ตัวน้อยๆนี่
ยังเอาอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะถังหลายๆคักพุ่นน่ะ
ตามน่ะสะดวกเฮ็ดเป็นห่อหน่อย
นี่ก็ล้นพอแห้งเรามาเทอีกแล้วบัดนี้
ทอดกรอบเนาะโอ้
ตัวน้อยๆนี่ทอดกรอบ
นี่นี่ตัวน้อยๆนี่เอาหมก เอาทอดกรอบ
ตัวน้อยทอดกรอบตัวน้อยตัวกระเทินอันนี้คือเอา
อื มมาอีกแล้วจ้ะยังล้นอยู่นี่นี่
เอาก็คือเนี่ยเออนี่แหละนี่บ้างนี่งงๆอยู่น้อยๆนี่เนี่ยเห็นมั้ยนี่
เจ้าคือบอกพวกตักเอาตักเอารถ
บ่เอาพวกตักมาได้ตัวกลางค่อยจะได้แต่ตัวน้อย
<laughs> โอ้ยเราลอกไอ้โลยลีวะ
เนี่ยเอาแต่ตัวน้อยละ
นี่แหละ
นี่นี่ถังแล้วเพียเจ้าสิยกไปจังไดเบิดนี่ซิดซาดไปทั่วนี่
บ่
โอ้
แม่เลยยุ้ย
คุณน่ะเราคักอีหลีวะคุณน่ะ
เฮ็ดใส่หัวคอย เดี๋ยวเอาแบบนั้นกับแบบนี้เลยแบบนี้อืม
ข่อยยังไม่มีผัวใหม่
เอามาแล้วมาแล้ว
ยุ้ยบอกกับฉันน่ะฉันยังไม่มีผัวใหม่อย่าเพิ่งหาฉัน
มาแล้ว อุ้ยเอาแม่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เอาไป
โอ้ถ่ายรูปไหมพี่ พี่ถ่ายรูป เออเพียเพียตัวใหญ่ๆโอ้โหนี่
Niin on ihan hyvä näkö.
โอ้โห เทอีกแล้วล้นคักล้นแน่ล้นอีหลีจ้ะพุ่นน่ะ
แม่เอ้ยลน
โอ้ตัวน้อยตัวน้อยข่อยตัวน้อยข่อยมาแล้ว
สอนตอนไป
ตัว
เออ
ตกเบ็ดแต่ว่าพี่เมย์
น้อยมาแล้วตัวน้อยมาแล้ว
เจ้าซื้อหยังก่อขอโทษเด้อ
แก้วจ้ะ
พี่แก้วพี่แก้วนี่แล้วมักตัวน้อย โอ
สอนตอนไป้ตกเบ็ดเนาะ
ย
<laughs> นั่งตากแดดหนาเป็นฝ้า
แม่ กับแม่ละบ่
เออ
ตัวน้อย
อ่ะโทษทั้งพุ่นน่ะกุยเอากุยเอาทว่าทั้งพุ่น
จะจะกูบอกแต่แต่ตัว
โอ้ดีฝรั่งเขาก็มาเอานะเนี่ยโอ้เราแกทำก็ท่าไว้เอตาลาวิสโกเอตาลาวิโกสเก
ตัวใหญ่ๆเนี่ยเอาไหมเนี่ย เอาละตอนนี้ก็พากันกอบโกยไปถึงบ้านก็
ปลาตัว
อืม
นอนรับอันนี้
เออปลาน่าต้องปลาตัวน้อยเออปลาน่าต้องปลาตัวน้อย
อืม
เออถึงบ้านก็ตัวใครตัว
No lähempänä, lähempänä, pare, lähe, lähempänä.
นกมารอกินปลาได้กลิ่นปลานู่นน่ะว่ายน้ำเต็มเลย ขึ้นขึ้นรถเครนเลยจ้ะ ขึ้นรถเครนมาถ่ายทำ น่ะโอ้โหสุดยอด
แล้วถ้าใครบ่เบิดก็ไปฝากให้ปุ๋ยให้พักก็ได้เด้
เต็ม ไปเบิดเลยจ้ะเต็มอัดยัด
Siinä ei paljon vale.
เต็มรถ มาด้วยจ้ะพันเจ็ดร้อยกิโลประมาณวันนี้สิบกระสอบใหญ่ๆกระสอบละร้อยเจ็ดสิบเอาไปให้เพื่อนจ้ะ
รักใครเนี่ย
นี่ตัวน้อยๆว่าสั้นเขาสั่งมา เอาไปฝากเพื่อนด้วยนี่น้องเมย์อ่ะ นี่เลือกเอาตัวน้อยๆมันทอดกรอบกินได้หมดเลย
Ja kasvokuvaa kanssa, kato sit kuka mättää, niin pääsee Thaimaaseen laittaa, että ai ai.
นี่ เอาแต่ตัว เล็ก
ตายไหมแล้วพี่ลองเอาไปปล่อยดูดิ
เออกลับบ้านกำช่องมันน่ะ
ตายตายเรียบร้อย
ๆโอ้โหเยอะมาก
ยัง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 
เสียดายของเนาะอู้
โอ้คิดถึงบ้าน
อืมขัวตักใส่ตักใส่แล้วจ้ะขัวอุ้ยมันมือไหล โอ้ อืม อืม อุ้ย
เอาแม่เอาแม่
โอ้ตัวใหญ่เปล่าโอ้ ตัวใหญ่เปล่าจ้ะ เอาแต่ตัวน้อยๆ
ทางนี้เขามักหน่อยๆกับวัดมาหลดหน่อย
เอาแต่ตัวน้อยๆมันจังทอดกรอบกินได้เบิดโตเลยจ้ะ
นี่อย่างเงี้ยทอดแซ่บ แซ่บ
โอ้มื้อนี้มีอันคนถ่ายวิดีโอให้เด้อผู้บ่าวฝรั่งถ่ายวิดีโอให้จ้ะมื้อนี้ สุดยอดเลยมื้อนี้
นะมันอยู่น้ำเขา
เอาเต็มแล้วโอ้ตัวใหญ่บ่เอา
Jos kun työntää lapion tänne päin, niin sä saat mahtuu ne molemmat.
โอ้ พอแล้วจ้ะเต็มล้นถังแล้วถังนี่พอแล้วเดี๋ยวจะปิดฝาไม่ได้
พี่พี่พี่อย่าเอาล้นมากนะ
เออบลนบลนนั่นแหละเอาแค่นี้แหละ
<laughs> โอเค kiitos paljon เป็นไงล่ะผลงานคนไทยอ่ะพุ่นน่ะเต็ม นี่เทอีกแล้วโอ
ตัวใหญ่แบบเล็กๆเลย
้
ไป
เยอะๆๆๆๆโอ้ในแบบเมื่อกี้เนี่ย
แป๊บนึงเธอตัวใหญ่ๆมาสิ
อุ้ยเอาไปเฮ็ดปลาสมนะ
อืมเอาตัวละสามกิโลนะให้พี่อีกตัวเดียวพอเลย
ตัวสามกิโลพี่เมย์
อุ้ย
บอกกระเทินเอาสามกิโล
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันวิ่ง
โอ้โหนี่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 ตัวใหญ่ๆพันใหญ่อ่ะเอารถตัวนี้ซี่ตัวนี้พี่บ่เอา
ฮะไม่เอาไม่
เสี่ยวใหญ่สุดเลย
ใส่ล่ะใหญ่สุดอยู่ใส่ล่ะ
มาลูบ่มี
มันอยู่ข้างล่างนะ
<laughs> นี่อันนี้ก็ใหญ่อยู่ด้วยนี่เอออันนี้ใหญ่เอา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 ตัวนี้เอาตัวนี้โอ้ย
เอาเอาเอาเนี่ยถ้าเป็นปลาส้ม
เอาตัวสุดยอดแล้วเนาะเอาเอาเอาที่สุดแล้วนะ
ปลาตัวกลมๆเลยแบบนี้นะเอายุ้ยเอายุ้ยเอา
นี่
ยุ้ยเอาไหมอันเนี้ย
อ
เอาไปเอาไป
ื ม
คนถอดถุงมือเลย
ก็เอาขี้มันออกแล้วก็เอาก็อบแล้วก็เลาะเนื้อมันก็เสร็จแล้ว
เอาเนี่ยอ่ะ
แมนเอาแต่เนื้อมันเพีย
เจ้าเสียลงทุนวัดทั้งวัดเลยเว้ยช่างมันเถอะเดี๋ยว
เอาพันใหญ่ด้วยนี่มื้อนี่ พุ่นน่ะ
เอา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 ก็ได้เอาอมนี้ก็ได้
ตัวละสองสามโลพี่แล้วเพีย
พอแล้ว
เบิ่งดูเพีย อืมสี่ตัวเต็มถังบ่อย่าจื้อ มันมันเต็มมันล้นรถจ้ะบัดนี้เขาสิเอาอัน สิเอาไปทิ้งเด้อบัดนี้เอาใส่ไปในนี่เอาไปทิ้งเพราะว่าเทแล้วมันล้นรถแล้วจ้ะนี่ถุงนี้นะ
ภาคหลายที่จ่ายคะแนนผสมเราปลาตัวกลมๆมาปลา
เอาเธอก็ต้องบังเธอก็ต้องบัง
เออ
เธอบ่บัง
นี่โอ้เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งแล้วเพราะว่า เพราะว่าตรงนี้มันล้นแล้วจ้ะนี่
เอาบ่
ล้นแล้วล้นแล้วคุณน่ะ
เอาบ่นี่เอื้อยตัวใหญ่นี่
โอ้ยป่าคักป่าแน่ป่าอีหลี
เอาไปหนึ่งแล้วก็แทะเอ้ยเอาไป เตาอบหรอกแทะเอาไป
ทีมงานโกวาล่านี่ถุงนี่แม่นเบิดนี่ โกวาล่าด้วยนี่ เอาไม่หมดเอาไปทิ้งจ้ะนี่
ปาดน้องคิดถึง
ไปแล้วเอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เนี่ยไปตกเบ็ดเนี่ยได้สำนี่น่ะดีใจจะตาย โอ้ยห่วงอุตส่าห์เนาะ
แถมยังเหลือสองถุงที่ไม่ได้เทอีกมันล้นรถจะเอาไปทิ้งแล้วนู่นน่ะ โอ้ยเสียดายแฮงเด้กลับบ้านแล้วจ้านี่ปลาย่างดีไปแล้วคนมาถึงบ้านแล้วมาทำปลากันจ้ะนี่ ที่ได้มาเอาแค่นี้ เอามาสี่ถังแต่ว่าไปแบ่งเขาหมดแล้วแล้วก็เอาตัวใหญ่มาอู้ใหญ่คักๆด้วยนี่เบิ้งพุ่นอ่ะ เดี๋ยวได้เก็บตัวตัวใหญ่ นั่นนี่มันทันตายบ่นี่ นี่ตัวที่หนึ่ง มาเฮ็ดปลาบ่นี่ โอ้โอ้โอ้บ่ทันตายบ่ทันตายตัวที่สองพุ่นน่ะโอ้บ่แม่นตัวละสองโลพุ่นบ่เนี่ย ว้าใหญ่คักใหญ่แน่ โอ้ยอันนี้หัวขาดสงสัยไอ้นี่ไง สงสัยเอ่อโดนไอ้ใบพัดเรือจ้ะ มาทำอยู่นอกบ้านได้มันเหม็นเพราะว่ามาทั้งหมดสี่ตัว <laughs> มีแต่ตัวใหญ่ๆ ใส่ถุงมือจักหน่อยก่อน นี่เอาตัวแรกโอ้ทำทีละตัวก่อนก่อน ตัวใหญ่แฮงได้เบิ่งดู นี่โอ้เอาไว้ถ้าหนึ่ง <laughs> โอ้ โอ้ เกล็ดมันก็อันนั้น เกล็ดมันก็แข็งจ้ะเพราะมันตัวใหญ่แฮง เกล็ดอะยาง อืมเป็นตาหนึ่งแซ่บแต่ปลานี่มันมีก้างหลายเด้อจ้ะ อืม คล้ายปลาตะเพียนบ้านเฮาแต่ว่ามันมีก้างหลาย ปลานี่ บ่เป็นหยังดอกเฮาก็ แต่เนื้อมันหลายอยู่เฮาก็เลือกเอา กินแบบระวังระวังว่าซั่น อืม อืม ตัวเล็กๆแบบนี้ก็จะนี่จ้ะเอาแต่เกล็ดออก แล้วเราก็จะเอาไว้ทอดกรอบจ้ะ อืม คั่วเกล็ด ง่ายๆเลยอันนี้นะ แล้วก็เอาขี้ออกนิดหน่อย เอาขี้ออก บัง บังบังนิดๆให้มันเข้าพริกเข้าเกลือว่าซั่น หัวออกดีกว่าเอาหัวออกน้ำจ้ะ เรียบร้อยนี่ ทำง่าย เริ่มมืดแล้วจ้ะเริ่มมืดแล้ว น้องจะได้กรอบกรอบ ตัดหัวเอาขี้ออก มาด้วยจ้าหนึ่งปลาร้อนๆหิวข้าวมากทำปลาเสร็จแล้วจ้ะ เอาปลาตัวใหญ่ๆมานึ่งมีไข่ด้วยนะตัวนี้มีไข่ด้วยเห็นไหม แล้วก็นึ่งฟักทองนึ่งบรอกโคลีน้ำพริกแจ่วอร่อยอร่อยมาจ้ากินข้าวจ้าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนจ้าลาไปกินข้าวก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไกลบ้านด้วยจ้าไปแล้ว